ยังใช้ตะไบอยู่อีกเหรอ ทำมาตั้งนานยังไม่พัฒนาเลยเนาะ ใช่ครับ เราก็ยังคงใช้บุ้งใช้ตะไบในการทำงานของเราอยู่ แต่วันนี้เราจะพามาดูอุปกรณ์ใหม่ของเรา มาดูกันว่าผ่านมาหลายปีอุปกรณ์เราพัฒนาไปถึงไหนบ้าง ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือโบลเวอร์มือหมุนแบบโบราณ ผลิตโดยบริษัท Buffalo Forge Company ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยบริษัท Buffalo เนี่ยครับตั้งอยู่ในรัฐนิวยอร์ก ก่อตั้งเมื่อปี 1878 Buffalo Forge เนี่ยครับเคยเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอุปกรณ์ตีเหล็กและโบลเวอร์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา และถูกใช้แพร่หลายกันมากเลยนะครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 ก่อนที่จะมีไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านเนี่ยครับเหล่าช่างตีเหล็ก Blacksmith สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้โบลเวอร์มือหมุนตัวนี้ในการตีเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นมีดดาบขวานหรือเครื่องมือการเกษตร ตัวโบลเวอร์เนี่ยนะครับก็ใช้หลักการฟิสิกส์แบบง่ายๆ คือใช้มือหมุนแล้วก็เฟืองเนี่ยครับจะส่งกำลังหมุนใบพัด เพื่อดันลมออกมาที่ปลายท่อ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้โบลเวอร์มือหมุนตัวนี้เนี่ยมันพัฒนาแล้วยังไง บอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีแต่จะพัฒนาลงครับ ก็คือว่านับวันเนี่ยเราจะซื้อแต่อะไรที่มันเก่าลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นั่นเป็นเพราะว่าเราชอบของเก่าวินเทจครับ ถ้าคุณเป็นคนชื่นชอบการทำงานกับเครื่องมือโบราณวินเทจ เดี๋ยวผมจะจัดให้สมใจเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ